เมื่อต้นไม้แต่ละกระถางโตขึ้นก็ต้องการพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ เพื่อให้ต้นได้แผ่กิ่งแผ่ใบออกไป การจัดสวนช่วยเพิ่มบรรยากาศให้สดชื่นสบายตานะคะ และช่วยลดอุณหภูมิรอบๆบริเวณบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ และใบไม้ยังช่วยดักจับฝุ่นละอองที่ปลิวมาจากภายนอกบ้าน ส่งผลให้บ้านร่มรื่นยิ่งขึ้นค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่ามาจัดสวนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเรามีต้นไม้เพิ่มทีละต้นทีละต้นนะคะ จากการทำคลิปหรือการขยายพันธุ์ หรือการนำเข้ามาใหม่ก็ตาม ในที่สุดพื้นที่ที่เรามีจำกัด ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ ก็ต้องคิดหาวิธีอย่างไรนะคะ ให้ต้นไม้เหล่านี้อยู่ร่วมกันได้โดยทุกต้นมีความสวยเหมือนเดิม การจัดสวนวันนี้ก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะคะ ก่อนจะจัดวางกระถางใหม่ ต้องเอากระถางต้นไม้ แต่ละกระถางนะคะ มาดูในกระถางก่อนว่ามีวัชพืชหรือต้นไม้อื่น ที่ไม่ใช่ต้นไม้ที่เราปลูกงอกขึ้นมาหรือเปล่านะคะ หากมีก็ต้องถอนออกค่ะ รวมทั้งผักกระสัง ผักที่นำไปทำอาหารได้ด้วยนะคะนี่ต้นต้อยติ่งค่ะ ดอกต้อยติ่งเป็นสีม่วง สีขาว สีชมพูนะคะ นี่ต้นเฟิร์นค่ะ ก็ต้องเอาออกเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วดูว่ากระถางไหนดินปลูกพร่องลงไปแล้วนะคะ ก็เอาใบก้ามปูเปื่อยที่ผุที่เราเก็บมาไว้จนผุจนเปื่อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มลงไปในกระถางค่ะ อย่าเอาใบก้ามปูที่เก็บมาใหม่ๆนะคะ เพราะจะมีความร้อนต้นไม้อาจจะเฉาตายได้ค่ะ ใบก้ามปูผุหรือใบก้ามปูหมักใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ บำรุงลำต้นและบำรุงใบให้แข็งแรง บอนสีในกระถางนี้ก็มีใบก้ามปูผุค่ะ แต่ปิดทับด้วยมะพร้าวสับนะคะ ข้างในนั้นจะเป็นใบก้ามปูผุค่ะ ก็จะช่วยบำรุงลำต้นให้แข็งแรง ให้ใบสวยงามค่ะ นำใบก้ามปูเติมลงไปในกระถาง ที่เราเห็นว่าดินยุบลงไปเยอะแล้วนะคะ เติมลงไปอย่างนี้เยอะๆค่ะ เพราะเวลารดน้ำไประยะหนึ่งเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ เติมทุกๆกระถางก่อนจะนำไปจัดวางใหม่ค่ะ เติมเสร็จแล้วนะคะ ให้ต้นไม้มีอาหารสมบูรณ์แล้ว จึงค่อยจัดวางนะคะ ไม่มีพื้นที่วางแล้วต้องหาที่แขวนค่ะ แขวนได้ลวดค่ะนำไปเกี่ยวกับโครงเหล็กของหลังคาค่ะ ค่อยๆเถิบไปทีละนิดค่ะ ให้ได้สมดุลกัน เดี๋ยวทยอยนำไปแขวนอีกหลายกระถางนะคะ นี่ก็เป็นอโกนิมาเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ได้พื้นที่ใหม่ค่ะ ดูดีขึ้นนะคะ นี่อยู่ใกล้กันเลยค่ะ ชนิดเดียวกันค่ะ ต้นอโกนิมาที่ย่าย่านำมาแขวนนะคะ เป็นไม้ที่ต้องการแต่งให้เป็นฟอร์มกอค่ะ น้องจะได้มีกอใหญ่ขึ้น และมีอิสระในการที่จะแผ่ใบออกไปรับแดดนะคะ นี้โซนด้านล่างนะคะ เติมใบก้ามปูและจัดกระถางวางตำแหน่งใหม่ค่ะ สองต้นนี้เขามางอกอยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ เดี๋ยวมีเวลาค่อยแยกออกนะคะ พอเราเอาบางกระถางออกไปแขวนพื้นที่ข้างล่างก็มีที่ว่างเพิ่มขึ้นนะคะ ต้นไม้ก็จะได้ไม่แออัดค่ะ ต้นไม้ทุกต้นก็ได้รับแสงอย่างเพียงพอนะคะ นี้อยู่ในเรือนเดียวกันนะคะ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ย่าย่าจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันบ่อยนะคะ เพราะเป็นต้นไม้เริ่มแรกที่ย่าย่าเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับอโกนิมาค่ะ เปรียบเหมือนต้นไม้คู่ทุกข์คู่ยาก คู่บุญคู่บารมีเลยทีเดียวนะคะ เพราะย่าย่าเริ่มทำคลิปย่าย่าก็ มีต้นไม้อโกนิมา มาในช่วงแรกๆนะคะ เห็นว่าตอนนี้ผ่านมา1 ปีกว่าๆน้องก็โตขึ้นค่ะ วันนี้ก็เลยมาขยายพื้นที่ให้น้องๆนะคะ ต้องเอาเป็นแบบแนวตั้งค่ะ แขวนได้ เพราะพื้นที่แนวราบขยายไม่ได้แล้วค่ะ มีพื้นที่บริเวณบ้านอยู่เพียง นิดหน่อยนะคะ ให้เราได้เดินชมนกชมไม้สวยๆค่ะ เอาบรรยากาศโซนจัดสวนหย่อมตรงนี้นะคะ จัดสวนไม้ประดับมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวตรงโซนอื่นๆ มีที่รกๆด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาฝากในคลิปต่อๆไปนะคะ ตรงใกล้ๆกันบอนแบ็กเมจิกเป็นเกราะกำบังแสงแดดให้กับไม้ใบสวยค่ะ ตรงนี้อยู่บริเวณเดียวกันนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีแถมท้ายให้อีกนิดนึงนะคะ